ทำรูปก่อนทำนะครับ ออกมาแล้วครับโอ้โหนี่
อ่ะไลฟ์สดครับ
เอาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเห็นบอกว่ารีบรีบไปไหนเนี่ย
พอจะไปโรงเรียนลูกสาวมบูรพาค่ะ
มบูรพานะครับนี่นะครับใครที่ดูอยู่นะครับ
จ้า
ก็เราจะเป็นวันนี้จะดูเร่งรีบนิดนึงครับพอดีลูกค้ามีธุระนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับ
จ้า
ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่เขาทำดึงหน้าไป
ครับผม ไปสามเดือน
จ้าค่ะสามเดือนค่ะ
โอ้โหพี่สวยมากเลยเนี่ย
โหเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยพี่
โอ้โหเอ้ยตอนแรกตาพี่ตกมากเลยนะครับเนี่ย
แบบตาดูเศร้ามากอ่ะ
มันมันคว่ำลงใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือพี่ก็มาจากบ้านอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับมาจากบ้านเลยนะครับเนี่ย ชิวๆเลยนะครับเนี่ย อ่ะพี่
เข้า
วันนี้เขานัดมาทำอะไรพี่
เข้า
อ๋อมาดูแผลค่ะ
เข้าเข้า
ดูแผล
มาดูแผลแล้วก็ฉีดคีลอยด์
ผมดูด้วยได้ไหม ขอดูด้วยขอดูด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงไหนตรงไหนที่ทำไปครับ
ก็ตรงตรงนี้ค่ะริมลงขอบขอบแล้วก็เนี่ยตรงนี้จากตรงนี้ค่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไหนวะ
หายแล้ว
อ่าขอดูอีกข้างหนึ่งพี่
ไม่เห็นเลย
โอ้โหสวยมากเลย
อันนี้คือแค่สามเดือนนะครับรอยแผลคือมันจะก็ค่อยๆจางลงอีก
ไหนนะขอดู
ค่อยๆจางลง
สามเดือนนะครับ
ไม่ไม่มีคีลอยด์ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่นูน
ไม่มีเลย
ไม่นูนด้วย
สำหรับใครที่กังวลว่าจะเป็นคีลอยด์คือทำดึงหน้า facelock ที่ธีรพรไม่เป็นนะครับคีลอยด์
ไม่ เรียกว่ารอยแผลที่แทบมองไม่เห็นเลย
อ่าคน
จะบอกว่าไม่เห็นเลยก็จะดูโฆษณาเกินจริงอ่า
ใช่มันเป็นเทคนิคซ่อนรอยแผลของคุณหมอชลธิศนะครับ
โอ้โห
ก็
สุดยอดมากเลยพี่
คือพี่พี่ขยันมาที่คลินิกไหม ขยันมา
ก็
follow
มาตาม
ว่า
up
นัดนะมาตามนัดไหม
มามาเดือนประมาณเดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง
ก็ตามที่เขานัด
ค่ะ จ้ะตาม
เหมือนมาเที่ยวไอคอน
<laughs> ตามที่คุณหมอนัด
อ๋อ อันนี้ก็คือพี่เขาขยันมาที่คลินิกด้วยก็เลยแบบอ่าได้ฉีดยาได้ทายาได้
อ๋อ เขาฉีดยาให้ไหมพี่
ฉีดยาขี
อ่า
เก็บตังค์ไหม
ไม่ไม่เสียตังค์เลย
ฟรีเลย
ค่ะ
แผลก็จะได้สวย
แผลสวยๆเลยนะพี่นะ
ๆอ่า
อ่าโอเคครับเนี่ยเดี๋ยวให้พูดคุยกันผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่น็อตจ้ะ
พี่น็อตนะ
จ้ะ
พี่ชื่อเหมือนผู้ชายมากเลยเพื่อนผมชื่อน็อตหลายคนมากเลย พี่ชื่อน็อตจริงๆใช่ไหม
ค่ะ
น็อตนี่คือไอ้ที่แบบไขขันขันขันนะนะ
ค่ะ
พี่น็อตนะครับอายุเท่าไหร่นะพี่
อายุสี่สิบห้าค่ะ
อายุสี่สิบห้านะครับโอ้โหพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากระยองค่ะ
มาจากระยอง
ค่ะ
คือบ้านอยู่ระยองเลยเหรอ
ค่ะอยู่ระยอง
พี่มายังไงนี่
ก็มารถส่วนตัว
ตรงนี้ละเริ่มนี้ละ <laughs> มายังไงนี่
มามารถส่วนตัวค่ะ
ขับขับมาเอง
มารถส่วนตัว
ค่ะ
แปลว่าวันแรกที่พี่มาทำพี่ขับรถมาเองเลย
ก็เพื่อนมาส่งค่ะ
อ๋อเพื่อนมาส่งจากระยอง
ค่ะ
แล้วนอนที่ไหนพี่
ก็มาพักที่โรงแรมทางคลินิกจะจัดที่พักไว้ให้
อ๋อคือเรานอนโรงแรมที่คลินิกที่จัดให้เนาะ
จ้า
อ่า
คือทำเสร็จเราไม่ต้องนอนโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
นอนโรงแรมเลย
จ้า
อ่ะแล้วพี่อยู่กี่วันครับ
อยู่ประมาณ ตอนนั้นอยู่ประมาณสสามวัน
สามวัน
สามวัน
จ้า
แล้วก็คือตัดไหมยังไง
วันที่
ยังไม่
เอ่อตัดวะอีกเจ็ดวันมาตัดใหม่ค่ะ
อ๋อของพี่จะตัดนานหน่อยอ๋อก็คือ
จ้า
มันแล้วแต่คนนะครับ
สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วกัน
อ่า
ก็อาจจะต้องเสียเวลามานอนโรงแรมหน่อย คิดว่ามาเที่ยวกรุงเทพ
ค่ะ
ใช่
กรุงเทพนี่เขาบอกเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกนะ
เขาว่า
เขาว่านะ
ใครว่า
<laughs> แต่ว่าความน่าอยู่นี่ผมไม่รู้อันดับเท่าไหร่
แต่คือถ้ามาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับจริงๆเราตัดไหมกี่วันครับแอดแอดมิน
<laughs> ครับผม
อ่าตัดไหมห้าวันนะครับดึงหน้า facelock ตัดไหมแค่ห้าวันแต่แล้วแต่เคสนะครับว่า
ห้าวัน
ห้า บางบางคนก็เจ็ดวันแล้วแต่เคสว่าแผลจะสมานเร็ว มากน้อยแค่ไหนแต่ปกติแล้วจะตัดไหมห้าวันเท่านั้น
ห้าวันคือจบเลย
ใช่ครับก็คือสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า อ่า
จองจองมาก็พักสักห้าวันรวมวันทำก็หกวันแค่นั้นเองฮะ
อืม อ่า เดี๋ยวเรามาคุยปัญหาเขาดีกว่า ปัญหาที่พี่กังวลคือตรงไหน อ่ะพี่ชี้รูปชี้รูป
แต่
อันนี้รูปพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชัวร์นะ
ใช่
บางคนบางคนบอกเอารูปเอารูปใครมา
แต่ก็
รูปพี่นะ
แต่ก็ใช่
อ่า พี่บอก
อ่า
ก็ก็กังวลตรงเอ่อแก้มอ่าแก้มห้อยค่ะ
บอกเลย ครับ
แล้วก็หางตาค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ริ้วรอยตรงข้างหางตาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จะเยอะร่องแก้มก็ลึกค่ะ
เยอะเลย ครับ
ค่ะ
ก็พอทำเสร็จสามเดือนนี่โหหน้าเหมือนยกขึ้นเยอะเยอะเลยนะ
ค่ะ
พี่ทำแต่ช่วงบนเหรอทำไมมันดูเหมือนข้างล่างมันตึงไปด้วย
อืม
อืมดู
ค่ะ
ก็ดูก็ดู ความหย่อนคอยนี่คือดีขึ้นเลยนะครับ
ดีขึ้นเลย
ค่ะค่ะ
แล้วดูตาของพี่อ่ะตอนแรกอ่ะก็คือเศร้ามากแล้วยุคนี้มันเป็นยุคแห่งการเขาเรียกใส่แมสเนี่ย
ฮะ อืม ใส่แมส แทบจะไม่เห็นอย่างอื่นเลย เห็นแต่เห็นแต่ตา
คือแค่แค่ ใส่แมสเนี่ยดูแค่ตาของพี่โฟกัสแค่ตาของพี่เนี่ยเปลี่ยนไปมากเลย
เฮ้ย อืม ถ้าพี่ใส่แมสเดินไปไม่เจอหน้านะ ผมว่าเพื่อนเพื่อนเก่าๆจำหน้าพี่ไม่ได้นะ เดินสวนกันแบบใครเธอใครเธอคือน็อตเหรอ
อืม เนี่ย
นี่นะ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวแอดมินบิ๊กไล่อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
อืม
อ่า ฝากไล่อ่านให้หน่อยนะครับ
โอ้ย โอ้ยคอมเมนต์เยอะมากเลยสวยมากค่ะสวยมากค่ะสวยจ้าจัดแน่นอน
อืม
ก่อนกลับจะจองคิวค่ะจองคิวมาได้เลยครับ add add ไลน์หรือ inbox มาได้เลยหรือโทรศัพท์มาได้เลยพี่อายุเท่าไหร่พี่
พี่ตอบอายุอีกทีหนึ่ง
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้านะครับ
โอ้ต้องหาเวลาไปทำแน่นอนแนะนำด้วยนะคะแนะนำเขาอย่างไรบ้างพี่ถ้าจะแนะนำ
อ่า พี่แนะนำหน่อย
อยากเอ่อจะแนะนำนะคะว่าไม่ต้องกลัวค่ะที่แรกพี่ก็กลัวแต่พอตัดสินใจทำแล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างที่คิดคือแบบว่า
ดี
อ่าอ่าดีขึ้นแล้วก็แผลก็ไม่ไม่ได้ว่าเออจะต้องแผลอ่ามีการบวมหรืออะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ มีคนถามว่าอยากทราบวิธีรักษาแผล หลังจากการผ่าตัดด้วยค่ะ
อ่า
พี่มีวิธีการรักษายังไง หรือให้ที่นี่เขารักษาหรือยังไงพี่เล่าเลยครับผม
คือ คือพี่ก็จะค่อนข้างกินระวังค่ะช่วงแรกๆอ่าเดือนแรกอะไรเงี้ยพี่จะพยายามไม่กินของแสลงของหมักดองของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จะอ่าแล้วก็พยายามไม่ออกแดดแล้วก็มาตามที่คุณหมอแนะนำทายาสม่ำเสมอค่ะ
อืมคือใดๆก็คือเราต้อง
ยาตรงนี้
save ตัวเองก่อน
ค่ะ
อ่ากี่กี่เดือนนะพี่
ก็ประมาณเดือนหนึ่งเราจะดูแลเป็นพิเศษเลยระวัง
เดือนแรกนี่คือต้องพิเศษเลย
จ้าค่ะ
เราต้องวางแผนในการดูแลตัวเองเลยนะสำหรับใครที่จะทำนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าครับผม
ก็คือห้ามห้ามออกออกแดดเป็นหลัก
แต่ว่า
แล้วตอนนี้พี่โดนแดดบ้างวะ
เลยใช่ไหมครับ
<laughs> โดนแล้วค่ะ
โดนแล้วใช่ไหม
เออปกติค่ะค่ะใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ
ครับผมอ่าแล้วเราต้องบอกเรื่องการทำสีผมนะ
อ๋อ ใช่ฮะสอง
เพราะว่าบางคนเนี่ยโทษนะครับอ่าผม
อ่าใช่
ผมงอกแล้ว
จ้า
ต้องต้องเติมโคนอะไรเงี้ยแนะนำนะครับให้เติมมาให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ จ้า
อ่า
แล้วค่อยมาทำนะครับเพราะว่าถ้า
ก็
แนะนำไหมสามเดือนก่อนถึงทำอะค่ะ
ถ้ามาเติม ค่อยทำสีผมได้นะทิ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไว้สักสามเดือนนะ
เพราะว่า
ค่ะ
สักสามเดือน
อะไรครับ
เพราะว่าอะไรพี่
สัก
เพราะว่าเอาเพราะแผลแผลถ้าเกิดว่าอ่าเลอะเลอะสีเลอะสารเคมีเงี้ยต้องขยี้มันก็จะทำให้แผลระคายเคืองได้ต้องให้
มีสารเคมี
อ๋อ
แผลแบบแห้งสนิทก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาโดนขยี้อะไรเงี้ยก็ก็จะไม่เจ็บไม่มีปัญหา
ครับ อ๋อนี่คือ เคล็ดลับเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่พี่ก็ไม่ได้ทำสีผมเลยเลยเนาะ
ก็หลังสามเดือนประมาณสามเดือนก็ทำค่ะทำเพิ่มอ่าค่ะค่ะ
อันนี้นี่ทำแล้วใช่ไหมพี่อ๋อนี่นะครับเป็นเคล็ดลับนะครับสามเดือนนะ
แต่แต่เรื่องแต่เรื่องอาหารเนี่ยก็คือแล้วแต่คนบางคนก็ระวังแต่ว่าที่ธีรพรคือไม่ได้ห้ามคุณ
ทำ แล้วแต่คน อ่า
ไม่ได้ห้าม
หมอเขาไม่ได้ห้าม
อ่า
จ้ะแต่ละ
อ่า
ในการกิน
นี้ระวังเอง
ใช่
มีมีคนบอกว่าอยู่แขวงไหนคะสวยค่ะสนใจมากอันนี้อยู่ที่คลองสานนะครับ
ครับผม
แขวงผมไม่แน่ใจนะแขวงอะไรนะ
คลองสานถนนเจริญนคร
ถนนเจริญนครนะ
แขวงก็คลองสานเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็อ่ามีคนบอกว่าออกกำลังกาย
หนักได้ไหม
หนักหนักได้ไหมหลังผ่าตัด
หนักนี่
พี่ออกกำลังกายไหมคำว่าหนักนี่มันผมไม่รู้อธิบายไงนะ
อ่ะ บอกให้พี่เขาดีกว่าว่าคือทำอะไรได้บ้าง
อ่าพี่ทำอะไรได้บ้าง
ก็พี่เดือนพี่ก็ออกนะคะแต่ว่าแต่พี่จะอยู่ในห้องแอร์เนาะพี่ก็จะเล่นฮูลาฮูปอะไรอย่างเงี้ยเบาๆ
อ๋อฮูลาฮูปพี่เอลเอลนะ
อ่าแล้ว จะแล้วก็เดินเดินแบบเดินช้าๆค่ะไม่ไม่แบบว่าไม่ทิ้งน้ำหนักอะไรตัวเองเยอะ
ครับผม ไม่ทิ้งน้ำหนักคือ
อ่าจะพยายามอยู่ในห้องที่แบบว่าอากาศถ่ายเทแล้วเย็นๆไม่ไม่อยู่ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือเคล็ดลับของพี่นะ
ค่ะค่ะ
อ่า
อ่า
ผมเสริมนิดนิดนึงนะครับก็คือห้ามออกกำลังกายก็คือห้ามโยคะท่าที่หัวปักพื้นนะครับ
ครับผม ตีลังกงตีลังกาได้ไหม
ใช่ครับตีลังกาก็ไม่ได้ยกยกน้ำหนักหนักๆก็ไม่ได้
หรืออะไรที่มันเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใบหน้าก็คือควรระวังตรงนั้นดีกว่าแต่ว่าจะเดินหรือว่า
อ๋อ อ่า
วิ่งแบบเบาๆเบาๆที่ไม่กระทบกระเทือนมากได้คือออกกำลังกายแบบเบาๆได้ครับ
อืม
อ่าก็รอแผลแผลสมานก่อนแล้วค่อยออกกำลังกายนะครับ
นี่ผมว่า โอ้หน้าพี่ดีมากเลย
แต่ว่าบางคนที่ที่เราเคยถ่ายก็แบบมีการวิ่งโชว์เลยนะ
วิ่งเลย
วิ่ง
วิ่งไม่ทันด้วยผมวิ่งไม่ทันแล้วหลังๆผมจะไม่ให้วิ่งแล้วผมเหนื่อย
ชิวๆใช่ คือเขา เขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว
โอ้โหพี่อ่ะพี่เดี๋ยวหันดูแผลหน่อยใครที่เข้ามาดูใหม่นะ โอ้โหแผลนี่สุดสุดสวยเลยนะเนี่ย
ค่ะ
สามเดือนนะครับ
สามเดือนนะครับเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันค่อยๆค่อยๆลดลงไปค่อยๆจางลง
ค่ะ
นี่จากก่อนทำสามเดือนที่แล้ว
แผล
สามเดือนที่แล้วนะครับโอ้โหตานี่ตกมากเลยนะเนี่ย
อืม
เยอะเลยนะเนี่ย
ทำไมพี่ถึงแบบขอทราบเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึง
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ตัดสินใจทำ
อ่า
ก็คือมองหน้าตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออมันดูแบบว่าไม่ดูเหมือนเราแก่เราโทรมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากแบบรูปหน้าเข้ารูปวีเชฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจแบบว่าแต่ก่อนมีปัญหาก็ร้อยไหมร้อยไหมก็มันก็ไม่ตอบโจทย์เราตลอดมันก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม ร้อยไหมมันจะมันจะไม่ได้เหมือนตัดหนังออกไป แต่ที่เนี่ยคือตัดหนังส่วนเกินเลยนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้นไปเลยนะครับผม
ค่ะ
มันก็จะอยู่ได้ยาวกว่า
นี่นะครับ รอยแผลเนี่ยบางคนกังวลนะครับ ให้ดูนะครับสามเดือนนะครับ
อ่า คือพี่ร้อยไหมมาแบบนานเยอะไหม
โอ้สวยมากเลย
เคยบ่อยต่อก่อนนะแต่ก็มันก็ไม่ค่อยช่วย
บ่อยเลยเหรอ
หน้าตึงมากเลย
เลย
เจ็บไหมครับตอนร้อยไหม
มันก็มีเจ็บตอนฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ที่นี่เจ็บไหมทำศัลยกรรม
อ๋อ
facelock เนี่ย
ตอนทำอะครับ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
จ้ะ
ชิลเลยนะพี่นะ
ค่ะ
โอ้โห หน้าพี่นี่มีคนบอกสวยมากเลยธรรมชาติ
สวยธรรมชาติมากเลย
สวยธรรมชาติเลยนะ
อืม
มัน
โอ้โห
คือเหมือนหน้าพี่นี่เหมือนเมื่อก่อนที่
สาวสาวไหมสาวสาวหน้าประมาณนี้ไหมพี่
สาวๆไหม
ก็
หรือสวย
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ มันผ่านมาหลายปีแล้ว มีรูปตอนสาวๆไหม
<laughs> ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะนี่นะครับ
อืม
ให้ดูนะครับ
เพราะพี่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
ตา
อ๋อครับ
คือหางตาแบบโอ้ขึ้นไปเยอะเลยอะหางตาตาไม่ดูเศร้าแล้วพวก
อืม
ครับ
แก้มหย่อนหย่อนคล้อยตรงเนี้ย ยกขึ้นไปหมดเลยฮะ
โอ้โห
ดูดีขึ้นมาก
ดูดีขึ้นมาก
อันนี้เป็นการผลลัพธ์จากการทำ facelock ที่ธีรพรคลินิกนะ
อ่า
อ่า
มีที่เดียวใน
ทีเดียว
ถ้าพูดถ้าพูดถึง
โลก
facelock เนี่ยก็คือที่ธีรพรคลินิก
มีที่เดียวครับผม
ครับ โดยคุณหมอชลธิศ
โดยคุณหมอชลธิศเป็นคนคิดค้นนะ
ใช่
มีที่เดียวในโลกนะผมต้องบอกยังไงนะ
ไม่ไม่ได้มีสาขานะครับธีรพรคลินิก
ไม่มีสาขานะครับ นี่นะครับ อ่ะผมให้ดูความโหเป๊ะ นี่ผมขออนุญาตถ่ายแบบ อาจจะดูละลาบละล้วงนิดนึงนะ แต่ว่าอยากให้ดูว่าหน้าดีจริง ๆ เลยนะครับ เนี่ย แผลก็ตึงงานหน้านี่มาแบบโอ้โหฉ่ำมากเลยอ่ะพี่หันด้านโน้นหน่อยนี่นะครับ โอ้โหอ้าวให้ดูกันนะครับ
อืม
ตึงเปี้ยเลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะพี่เกรงใจพี่พี่เขาต้องไปพี่จะไปที่ไหนต่อนะ
ไปมกรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้สองคนนี้ก็เรียนมกรุงเทพ
อืม
นี่ครับ ใครที่เรียนมกรุงเทพนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ๋อนี่นี่พี่อยู่มกรุงเทพเหรอ
เดี๋ยวบอกบอกราคาก่อน
จะไปหาลูกที่มกรุงเทพใช่ไหม
จ้า
เอ้ยลูกพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็สิบสิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
อ๋อเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิง เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน <laughs> ไม่ใช่หยอกเล่น
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไปพี่เดี๋ยวผมไปส่งอาทีมงานอ่ะไปส่งพาไปดูสถานที่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอ้ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่เขาทำดึงหน้า
อ่าไปเลยไปเลย
facelock ช่วงบนไปนะครับทำไปได้สามเดือนนะครับอันนี้คือหน้าก่อนทำพี่เขานะครับหางตาตกร่องแก้มมีนะครับแล้วก็หน้าหย่อนคล้อยนะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งพี่เขานะครับ ก็คือดึงหน้า facelock เนี่ย มันมันดีมัน ลงลงบันไดอ่ะ ลงบันไดใช่ไหมครับพี่
ลงมาเลย
เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ด้วยทีเดียวพี่ขับรถมาใช่ไหมฮะ
ค่ะมี
อ่า
พี่ขับรถให้
อ๋อเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงเคสนี้ราคากี่แสนคะดึงหน้า facelock เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่เขาทำช่วงเดียวก็ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือ ดึงหน้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างนะครับ
พี่รอรอก่อนพี่รอก่อน รอก่อน จะถอดไหมเดี๋ยวลงไปลง อ่าเดี๋ยวพาไปส่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูสถานที่กันนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปเอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ก่อน
เอ่อฝากชาร์จไว้
อ่าพี่ขอโทรศัพท์ขอไม้ก่อนขอไม้ก่อนเดี๋ยวลืม
อ๋อ
โอเคโอเคอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมนะให้ให้ดูสถานที่กันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่า
ตอนนี้แดดร้อนมากนะครับใครมานี่ให้ทาครีมกันแดดหน่อยนะครับ
ร้อน ร้อนมาก
เมืองไทยร้อนมากครับแต่ว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับใครที่อยากมาเที่ยวพา สามีชาวต่างชาติมานะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากมาเที่ยววางแผนเที่ยวให้ดีครับ เมืองน่าเที่ยวมากครับ โอ้โหแดดร้อนมากเลยทีมงาน
อ่านี่คือไอคอนสยามนะครับถ้าใครมาไม่ถูกมาไอคอนสยามนะครับ
สถานที่อยู่ตรงไหนครับทีมงานครับบางคนถามว่าอยู่แขวงไหนถามว่าแขวงนี่เป็นยังไงผมอธิบายไม่ถูกนะเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่ครับ
อ่า คลองสานครับ
คลองสานนะครับ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ล้มล้มฝั่งนี้ล้มลงไฟ นี่นะครับคลองสานนะครับตอนนี้เราอยู่กลางถนนนะครับ ข้างบนข้างบนศีรษะเราเนี่ยคือรางรถไฟฟ้านะครับ รางรถไฟฟ้าสถานีอ่าเจริญเจริญนครนะครับ
อ่าสถานีต่อไปก็คลองสานนะครับ
สถานีของคลองสานนะครับ
อันนี้เห็นตึกใหญ่ๆนี่โรงพยาบาลตากสินนะครับ
โรงพยาบาลตากสินนะครับ
โรงพยาบาลตากสินก็อยู่เยื้องๆกับธีรพรคลินิกนะครับอันนี้ธีรพรคลินิก นะครับตึกธีรพรคลินิกนะครับ อ่ามีคนถามช่วงบนช่วงล่างก็คือช่วงบนเนี่ยจะได้หางคิ้วที่ตกหางตาที่ตกร่องแก้มนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยจะได้ส่วนที่ แก้มที่หย่อนคล้อย
อ่า
ร่องน้ำหมากข้างๆปากนะครับอันนี้คือแบ่งเป็นสองช่วงนะครับราคาก็จะ คนละแบบกันช่วงบนราคาเริ่มต้น
นี่
สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับช่วงล่าง
ครับ
สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ
คลินิกนี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตจะมีฮีโร่อยู่สามตัวตอนนี้หายไปตัวนึงแล้วครับ อ่าจะอยู่หน้าตรงข้ามเยื้องๆจะเป็นอ่าโรงพยาบาลตากสินครับ
อ่า
อ่านี่ก็รถรับส่งคลินิกครับมาแล้วครับหนึ่งคันครับน่ารถรับส่งมาแล้วนะครับคันสีขาวนี่ครับ ก็จะมีบริการรถให้นะครับในพื้นที่ใกล้ใกล้ๆนะครับ
อันนี้
หรือจะนัดยังไงก็นัดอีกทีนะครับ
อันนี้คือตึกธีรพรคลินิกนะครับทั้งตึกเลยเป็นธีรพรคลินิกมีอยู่ห้าชั้นก็ทั้งตึกเลย นะครับใครบอกว่าเป็นคลินิกธรรมดาทั่วไปก็ มันมาตรฐานโรงพยาบาลนะครับอ่า
แล้วให้ดูว่าอยู่ใกล้ไอคอนยังบอกเขาไปยัง
บอกบอกไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึงนิดนึงเผื่อบางคนคิดว่าหลอกแฟนมาเที่ยวไอคอนแต่จริงๆแล้วมาปรึกษา
ร้อน อันนี้ไอคอนสยามนะครับจะเยื้องๆห้างไอคอนสยามนะครับธีรพรคลินิก
อ่า ครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวหลอกแฟนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาไอคอนกันเถอะอะไรเงี้ยตัวเองจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเรามาปรึกษาได้เลยนะครับผม
อ่าพอดีอยู่ออสเตรเลียต้องใช้เวลาจองกี่วันคะ ก็สามารถจองได้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคิวคิวที่จะจองเนี่ย
เฮ้ยข้ามข้ามข้ามถนนข้ามถนน
จะเต็มหรือเปล่านะครับ
ไฟแดงแล้วไฟแดงแล้ว
อ่า ถ้าไปทำจะพาลูกสาวไปด้วย มีที่เที่ยวไหม
อ่าน้องรถมาทำงานแล้วครับวันนี้น้องรถมาสายครับ น้องรถนะครับ
เขาเขาถามที่เที่ยวแถวนี้มีอะไรบ้างพี่
ที่เที่ยวมีเยอะครับผมแนะนำนะครับนั่งเรือครับชมเจ้าพระยา อ่ามีนั่งเรือด้วยแล้วก็มี
อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่ไอคอนสยามมันจะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีที่เที่ยว
ใช่ จะมีบริการนั่งเรือกินข้าว ผมเคยไปทีแล้ว
อ่า
บรรยากาศดี
แล้วก็มัน
แล้วก็ร้านอาหารริมน้ำแล้วก็เที่ยวเนี่ยไหว้พระสายบุญเนี่ยผมว่า
อ่า เลยแบบเลยไปหน่อยก็มีเยาวราชใช่ไหม
เยาวราชคือแถวเนี้ยจะใกล้วัดอ่าที่เขานิยมไปไหว้เก้าวัดกัน
อ่า
แล้วก็อ่าบางคนปีชงปีเชิงก็ไปไหว้ที่ศาลอ่าเจ้าพ่อเสือศาลอ่าอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะวัดวัดอะไรนะวัดมังกรอะไรเงี้ยตามความเชื่อนะ
อ๋อใช่ครับ
ก็ก็ไปได้เพราะว่า facelock เนี่ยทำเสร็จเนี่ยอย่าอย่านอนอย่าพัก ไปใช้ชีวิตปกติคุณมาเนี่ยห้าวันแรกตัดไหมเนี่ยคุณไปนอนได้เลย เอ้ยไม่ใช่ดิไปเที่ยวได้เลยไม่ต้องนอน
อ่าก็เดินเดินได้ปกตินะครับ
อ่า
เดินเดินห้างเดินอะไรได้ปกติแต่อย่าหักโหมเกินไปนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูป้ายธีรพรเรามีตัวตนนะเผื่อบางคนเข้ามาดูนี่มันคลินิกอะไรเนี่ย
อ่า แถวเจริญกรุงร้อยเก้ามีรถรับส่งไหม
โอ้โหเจริญกรุงเหรอเดี๋ยวเราถามคนขับรถเดี๋ยวถามคนขับรถให้
ถ้า ถ้าถ้าจองจองมัดจำมายังไงก็มีรถรับส่งนะครับ
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
ก็คือถ้าถ้าทำนะครับ
พี่โยอยู่ไหนวะ
ต้องต้องล็อกคิวไว้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะล็อกคิวไว้ให้
เฮ้ยนี่ไงพี่โยพี่โยถามพี่โยก่อนไปไปไหนนะเจริญกรุงเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้า
พี่โยไอถ้ามีลูกค้าไปเจริญกรุงร้อยเก้านี่ไปได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะนี่คนขับรถแล้วครับบอกแล้วนะครับถ้าไปไม่ได้ครับมาว่าเขาเลยนะครับ
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับพี่นี่ครับวิ่งรถต่อแล้วครับตอนนี้ คลินิกเราก็จะมีคนขับรถนะครับรับส่งมาให้นะครับผม
ครับผมถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
โอเคครับ
สุดท้ายนี้ก็
เฮ้ยให้ให้ดูคลินิกทำใหม่มั้งอ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนพอแล้วไม่ไม่ต้องดูเยอะเพราะว่าข้างในยังไม่เสร็จ
อ่ะ
อ่านี่นะครับให้ดูนะครับว่าตอนนี้
ยังไม่เสร็จ
renovate ใหม่นะครับ
อ่า
อ่า renovate ใหม่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากมานะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับ แอร์เย็นครับแอร์ซ่อมแล้วครับตอนนี้
โอเคครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ